เรื่องเล่าดีๆที่ต้องแชร์ต่อจากน้องขวดพลาสติกเพชรแปลงร่างเป็นชุด พี พี อี เกราะป้องกันให้คุณหมอและบุคลากรด่านหน้าใช้รับมือโควิด สิบเก้า รู้ไหมว่าขวดพลาสติกใสๆที่เราใช้ดื่มน้ำนี้มีชื่อเรียกเต็มว่า โพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลต หรือเรียกสั้นๆว่าเพชร ขวดเพชรสังเกตง่ายๆที่สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขหนึ่งกำกับที่ใต้ขวด ขวดเพชรมีลักษณะใสขึ้นรูปได้หลากหลายขนาดจึงนำไปทำขวดได้หลากหลายชนิด ด้วยคุณสมบัติทนความเป็นกรดและสามารถกันการซึมผ่านของออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีจึงนิยมนำมาบรรจุน้ำดื่มน้ำอัดลมและน้ำหวานชนิดต่างๆความพิเศษของขวดเพชรใสๆนี้เมื่อใช้เป็นบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วยังสามารถกลับสู่กระบวนการรีไซเคิลได้อย่างสมบูรณ์ด้วย แล้วรู้อีกไหมว่าขวดเพชรใสที่ใช้แล้วนี้สามารถทำเรื่องยิ่งใหญ่ได้ เริ่มที่ตัวเราแยกขวดพลาสติกเพชรทิ้งให้ถูกที่เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการแปลงร่าง จากขวดเพชรตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทำเป็นเส้นใยรีไซเคิลก่อนทอเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็นำมาเคลือบกันน้ำเข้าสู่ขั้นตอนการตัดเย็บแปลงร่างเป็นชุด พี พี อี แบบพิเศษเรียกว่า พี พี อี Level สอง ล้ำด้วยนวัตกรรมที่สามารถใช้ซ้ำได้ถึง ยี่สิบ ครั้ง แยกขวดช่วยหมอช่วยบุคลากรด่านหน้า เราทุกคนช่วยได้ในไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ ดื่มเสร็จแล้วเทน้ำทิ้งให้หมด ทำความสะอาดขวด บีบขวดเพื่อลดพื้นที่จัดเก็บ นำไปทิ้งอย่างจุดรับพลาสติกใช้แล้ว Drop Point ของ U-Turn หรือจุดรับพลาสติกใช้แล้วของพันธมิตร สแกนจุด Drop Point ใกล้คุณที่นี่ หรือส่งขวดเพชรที่ใช้แล้วทางที่อยู่ไปรษณีย์ มาช่วยกันหมุนเวียนขวดเพชรที่ใช้แล้วเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คุณหมอกัน